นิยายจาก FC ตอนที่เจ็ด ต้องขอขอบคุณน้องจากช่องคณินศิษย์สวัสดิ์ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากอ่านนิยายไปอ่านได้ที่คลิปนี้เลยนะครับ ที่ช่องคอมเมนต์ ก็มีแค่นี้แหละไปฟังนิยายกันเลย
ตอนที่ เจ็ด Clash of Hell Beast ไปถล่มนรกให้ล่มสลาย เทวดา ทั้งหมด ย่าย่า เยย่ายา เซราได้เปิดประตูไปนรก ลูทได้ขี่คอเดวาด ซึ่งลูทได้คิดที่จะใช้คริสตัลสีส้มเพื่อนที่จะสามารถอยู่ในนรกได้เหมือนเป็นเครื่องดูดความร้อนลูทได้ห้อยคอเดวาดไว้
ไปกันเลย
เมื่อเทวดามาถึง เอมิลี่ที่รับรู้อะไรบางอย่าง
ชาลีทำไมถึง เกิดอะไรขึ้นหรอ
พูดด้วยความสงสัย อยู่ๆก็มีเสียงแปลกๆเกิดขึ้น เดวาน สิ่งมีชีวิตที่คอยปกป้องสวรรค์ Where are you ทุกคนฟังไม่ออกแต่เอมิลี่ฟังออก
มันพูดว่าอะไร
พูดด้วยความสงสัย
มันพูดว่า เจ้าอยู่ไหน
สงสัยต้องการไปปะทะกับไอ้โวคราสินะ
ป๊าลูซิเฟอร์ได้ขี่คอโวครา
นี้สินะโวคราที่เซราหมายถึง เดว่าจงใช้พลังสะกดจิตทำให้ท่านราชาแห่ง นรก เป็ด สลบไปซะ
เดวาดได้ใช้พลังสะกดจิตจนได้มีดวงตาหลายดวงปรากฏขึ้นที่ผม ขน ป๊าลู ที่โดนสะกดจิตแต่ยังมีสติบอกโวคราว่า
สู้ให้เต็มทีสู้เหมือนความภาคภูมิใจของข้า
ดอกจันสลบไปแล้ว เมื่อโวครารู้อย่างนั้น ห้า Look it you get angry โวคราได้ฟาหางไป แต่เดวาดหลบได้
ทำได้แค่นี้หรอไม่เห็นเก่งเลย
พูดด้วยความดูถูก โวคราวเห็นช่องว่าง โวคราวเลยทุบพื้นทำให้เดวาดกระเด็น เดวาด เริ่มเอาจริงได้แล้ว พูดด้วยความโกรธ เดวาดที่เห็นดังนั้นเดวาดเลยไปรัดตัวโวครา
โวคราว จงใช้ความร้อนที่มีอยู่ในตัว
โดนเทวดาปิดปาก โวคราที่เห็นดังนั้น โวคราได้สะบัดตัวและพ่นลาวาใส่เดวาด ทำให้คริสตัลสีส้มที่ห้อยคอขาดแล้วได้ตกลงไปในรอยแยก
บ้าเอย คริสตัลได้ตกลงไปแล้วทีนี้จะเอาอย่างไงดี
พูดด้วยความโกรธ โวคราได้พ่นลาวาอีกรอบทำให้ลูทตกลงมาจากคอของเดวาด แต่เดวาดมารับลูทไว้ทัน
รัดตัวโวคราจนกว่ามันจะยอมแพ้
พูดด้วยความโกรธ เดวาดได้ไปรัดตัวโวครา ทำให้โวคราไม่มีแรงที่จะขัดขืน จนแถวนี้เริ่มร้อนขึ้นเนื่องจากคริสตัลที่ดูดพลังงาน ความร้อนได้ตกลงไปในรอยแยกทำให้มันไม่สามารถดูดได้ ลูดคิดว่าถ้าพวกเราอยู่ต่อพวกเราอาจร้อนตายได้
เทวดาทั้งหมด ถอยทัพ
เทวดาทั้งหมดได้กลับที่สวรรค์ โวคราอยู่ในสภาพสาหัส เมื่อป๊าลูซิเฟอร์ตื่นขึ้น
โวคราวโวคราว โอเคไหม ดูท่าแล้วคงต้องพักผ่อนอีกยาวเลยสินะ เอ๋ นั้นอะไรสีส้มส้ม
ป้าลูซิเฟอร์ได้เดินไปดูที่สิ่งสำสำ
เดี๋ยว นั้นมันคริสตัลของโวคราว แปลว่าสวรรค์ได้ขโมยคริสตัลของโวคราวไป
พูดด้วยความโกรธ ป๊าลูซิเฟอร์ได้นำคริสตัลกลับไปใส่ที่หางของโวคราว เมื่อป๊าลูซิเฟอร์ได้ใส่คริสตัลกลับที่เดิม ทำให้โวครามีพลังมากขึ้น แต่ก็ยังต้องพักอยู่ดี เอมิลี่ที่ได้เดินมาฟาป๊าลูซิเฟอร์
อ้าวเอมิลี่มีอะไรหรออ๋อช่วยบอกหน่อยว่าไอ้งูขาวตัวนั้นเป็นอย่างไง
อ๋อได้ค่ะ ท่านมอร์นิ่งสตาร์
เอมิลี่ได้บอกประวัติคร่าวๆให้ป๊าลูซิเฟอร์
อ๋ออย่างงี้นี่เอง
ติดตามตอนต่อไป ประวัติโวคราวอยู่ตอนที่สอง ประวัติเดวาดอยู่ตอนที่หก